สวัสดีค่ะพี่น้อง งานวันนี้อยู่ไม่ไกลจากหอพักนะคะอดีหอพักค่ะ งานอยู่ปากซอยค่ะ ในสิพาพี่น้องย่างไปเบิง นี่ ย่างมาเข้าเดี๋ยวค่ะ ใกล้มาก จากหอมาปากซอย เดิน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  พอแล้ว เนี่ย ใกล้นิดเดียว นะพี่น้องที่พามาเบิ่งบรรยากาศ งานวันนี้สามทางก่อน โอ้โหโอ้คุณมาถึงแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จ้ะ
เนี่ยนาเคียงจริงด้วยนี่
สวัสดีค่ะ
สูไปเฮ็ดหยังอยู่ร้านทอง
เฮ้ย
ไม่
ซื้อมาให้อีแม่ติ ป้าคือน่ารักแท้ลูกแม่
ร้านท้องใส เอาแม่บ่เปิดโอกาสให้ได้เว้าน้ำเลย
บ่ อีแม่
วันนี้แม่รัฐมาในผลงานเพลงนางเสาเฝ้าทาสค่ะ <laughs> ฟาดมาได้มองอยู่ดีแท้แม่
อีแม่มองอยู่ดีคักนึงว่ะ
โอ้ เมื่อนี้เป็นเมื่อที่
อีแม่บ่สร้างหยังดอก
สร้างหยังอีก
เจ้าของเป็นเจ้าของที่เป็นเจ้าภาพอยู่ใกล้คือบ่ออกมาดูดับดูดีคือบอกมาดูแลเนี่ยนะ
สิเว้าจังซี่ยามคืนน่ะมันนอนบ่หลับก็เลยพากันซักผ้า
เออ
ยามเว้นมาก็เลยเป็นม้อยม้อยม้อยก็เลยนอนหลับ
อืม บ่คิดว่าโอ้มื้อนี้กูเป็นเจ้าภาพตัวนี่กูออกไปซ้อมมืออีแม่จะเข้ากันนะบ่ว่าเลย
<laughs> เอา เอาเขามาตั้งแต่สมัยรถติดลมพุ่นน่ะเขามาหอดบ่ท่านมีไผเขาก็เลยกลับขึ้นไป
อย่ามาบอก
อย่ามาว่าจังไดเหลิมใช่ออกมาแล้วรถตู้ยังบ่มาว่าซั่นแม่รัฐก็ยังบ่เห็น
เออ
ออกมาสามรอบสี่รอบนี้แล้วนี่ ก่อนสิว่านั่น
พี่น้อง
เฮาย้ายสถานที่
พี่น้องเป็นพยานเด้อ
พยานว่า
อีเหลิมมันฮักก็ออกมาวางบ่ายสองนี่รถติดตั้งแต่หกโมงเช้า
หกโมงเช้านายนัดไล่สดขึ้นได้จักโมง
ติดลม ขึ้นได้บ่ายสอง
นั่น
วันเฉลิมออกมานี่ เขายังบ้านดัดอยู่ปฏิโท
มันออกมาซองเบิงแล้วแม่
เจ้าของ
เป็นหยังสิบอกมาดูดำดูดี
มา กูไปหาแนว
ใส่ใส่เบิงแนวกินเบิงแนวกิน
บ่ ซุปหน่อไม้ในหมอน
ใส่โอ้
นั่งขาขึ้นหางจุ้ย
เออเฮ็ดแล้วแล้วจุ้ยว่าเฮาบ่มาดูดำดูดี
มาก มากขนาด
เอาว่าบ่ดูดำดีๆตัวกาแฟแก้วเดียวก็บ่ได้กินแหม
นี่ เอาสิกินจนตาข้างคุณว่าเดี๋ยวนี้สิซื้อให้นี่ นี่ร้านกาแฟก็อยู่ในซอยนี่แม่ย่างไก่มากเมื่อกี้นี่เอาบ่
เออ เอาบ่
โอ้ซออีหยังท้องแดงๆมาหั่น
บ่สิไปซื้อเทียนมาใส่ห่านพระ
อีหยังท้องแดงๆมาหั่น
สิไปซื้อเทียนพรรษามาใส่ห่านพระ
โอ้ยจังแม่นตาเพิ่นนั่นเห็น เห็นดู
บ่
สู
ดี
มีหยัง
ไปหาแนวแก่เลี่ยนบ่ติอยู่ในหั่น
ผู้ใดผู้ใดเป็นคนบอก
สูไปหาแนวแก่เลี่ยนมันบ่อยู่เสริมไทยบ่หั่น
ผู้ใดเป็นคนบอกเจ้า
เบื้องหน้ามันหนาวยังหอย
ยังบ่มีไผเว้าอยู่
มื้อแลงมึงสิมีแห้งล่ำบ่ล่ะหน
ก็ว่าสิมาขอเบิกน้ำหัวหน้านี่ล่ะ
ู
<laughs> โปรโมเตอร์มาบ่แม่นบ่มื้อนี้นั่น ใส่ใส่ใส่นั่นโอ้ ปาดสวัสดีค่ะเนี่ยว่ามาล่ำบ้านเจ้าของเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ้านเฮาอยู่พุ่นอันนี้บ้านเพิ่น
มา โอ้บ่แม่นบ้านเพิ่น
เออบ้านเพิ่น
โอ้บ้านใกล้บ้านใกล้
แทนที่เพิ่นสิมาดูดำดูดี
เจ้าภาพได้อได้เลี้ยงได้อบัดนี้
แม่ เลี้ยงหยังนี่เดนี่
เอาบ้านน้ำบ้านเจ้าของ
แน่อยู่แน่อยากหลายคือหยังนี่พี่น้องซอยวันจะพรแน่ <laughs>
น้ำบ้านเจ้าของแม่เจ้าของเป็นเจ้าภาพแม่
อืม
ปาดผักมีหอยหมากนี่ไหม
น้ำเปล่าแก้วเดียวก็บ่ได้กินกาแฟแก้วเดียวก็บ่ได้กินแม่เอาคิดเบิ่ง
น้ำแก้วเดียวก็บ่ได้กินแม่
แม่คือโปวดแถมมื้อนี้
อืม
เอาบ้านน้องเนี่ยเป็นเจ้าภาพเนาะ
โอ้
เสื้อให้กินจะตาข้างก็ได้ตัวกาแฟนี่
ซื้อมาเดี๋ยวนี้เบิ่ง
เอาเอาแบบเป็นฟองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ว้ายบ่ได้บ่ได้แบบนั้นผิดกฎ
บ่บ่อันนั้นบ่ชัว
เดี๋ยวอีหลาสิกลับเมื่อหอเมื่อเอาของมาอีกอยู่ใจเย็นๆคุณแม่ใจเย็นๆ
ที่แม่ก็สิคนได้กินที่แม่ก็สิเขาเมียอาบน้ำเปลี่ยนองค์ทรงเครื่อง
แม่เฮ็ดแนวกินอีกอยู่ติ
เป็นกะเออไออาบเราเลย
กระปุกนี่ล่ะสิเอาเข้าบ้าน
แม่เฮ็ดอีหยังอีกซุปหน่อไม้นี่แม่นบ่นี่
แม่สิเอาเข้าบ้าน
จะทำอีกอยู่เหรอ
จะแม่ที่เฮ็ด
อันนั้นอะไร
ลาบไก่ลาบไก่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนู้นถ้าพี่น้องย่างไปเบิ่งห่านก่อน
ไปไปไป
เมื่อนี้เฮาย้ายจากสนามหญ้ามาลานปูน
แม่น
ดวกบัดนี้
ย่างดี
อย่างดี
อืม
เอา หยุดโมโหโทษโสไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปซื้อกาแฟมาให้ดอก
บ่ บ่ กูเศร้าเครียดว่ะ
<laughs> จักว่าเครียดอีหยังพี่น้อง เครียดว่าเฮาบ่มาดูดำดูดีพะนะฮอดแล้วเพีย โอ้ย ดีคักเด้อมื้อนี้ได้ร้านปูนแม่ สวัสดีค่ะ
ว่าเบิ่งถ่ายผู้นั้นแน่
บ่เห็นดอก
ถ่ายมาก็ได้ มาบักคอนี่เคยกินไหมนี่บักคอน่ะ
อัน ไปแต่กินอยู่แนวตัดเลี่ยนน่ะนางวันนี้ไปกินปลาดิบมาเกือบแม่ใจขาด
ไม่เอิญเขาเอิญอยู่
ไม่เอิญยังไงเอิญแล้วเอิญเล่า
เอิญตอนแม่ไล่สดเออ
<laughs> อย่าอย่าไปหากินหลายเถอะกินแบบเป็นสูตรแบบห่อซื้อแบบอันนั้นได้อยู่แต่ว่าถ้าไปกินแบบบุฟเฟ่ต์นี่ พัก
ทำไมเหรอ
มันเวียนหัวมันกินหลายๆแล้วมันเวียนหัว เดี๋ยวค่อยไปกิน
อยู่ขามเลี้ยงแหมอยู่ขามเลี้ยงเลยวัดขามเลี้ยงหั่นล่ะ
มันเลิศอยู่สดของสดแห้ง อืม ซื้อได้อยู่ พาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศ บริเวณงาน โอ้ ป้าดบักลามาแล้วสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วลูกไส้ล่ะ
ไม่ยังนี่มาตีกลองก็ไม่เป็นพระเอก
มานอน
มานอน
โอ้ย
มาแทนพอเหรอเนาะ
ลูก ลูกไส้ลูกไส้อีแม่เด็กนี่ละวันค่ะ บรรยากาศดี ทีมงานของเราเตรียมความพร้อมแล้วพี่น้อง ทีมงานกำลังติดตั้ง เวทีเดี๋ยวพาขึ้นมาเบิงเทิงหาน วันนี้เป็นลานปูนอยู่วัดชัยชุมพล บ้านขามเลี้ยง ทีมไฟก็กำลังขึ้นข้านไฟ เนี่ย สั่งไฟสุดรอ ดาบเดียวค่ะ คันดีๆเด้ออย่าให้มันหล่นลงมาใส่หัวพอทำดี เออ ไม่อย่าว่า ว่าไปทั่วหลาย ย่าหน้าห้านเป็นเดินปูนพี่น้องกว้างขวางแต่ว่าตอนนี้ขั้นไฟบังอยู่ สถานที่ที่พี่น้องคุ้นเคยค่ะ พี่น้องขามเลี้ยงท่าขอนย่างมหาสารคามเด็กเอ่อนักศึกษามมสเฮ้ามามวนน้องกันเด้อ ลูกเต่าเอ้ย <laughs> มามามาพี่น้องโอ้ย ลงห่านจากบาทก่อน สิไปหาเสื่อนกาแฟ มาให้อีแม่ข่อยก่อนเสียงแข้งแข้งแข้งเหลือมใช่ตังหันพาเรียบร้อยแล้วอยาก เครียดว่าเฮาบ่ออกมาดูดำดูดีพะนะ ได้รัด <laughs> เข่งเข่งอยู่ มาดูรังของเราเอง ย่าทุกแผนกพร้อมแล้วนะครับ มวนกันอย่างแน่นอน น้องตายสัวนั่นขึ้นคิวแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังใดก่อนที่ท่านน้อง
สวัสดีค่ะ
ขึ้นคิวแล้วขึ้นคิวแล้ว แม่แม่ให้แต่งหน้าแล้วแล้วสวัสดีค่ะแม่ <laughs> ตายสุวรรณนี่เป็นคนเร็วที่สุดแล้วนี่ เฮ็ดหยังล่ะ
มองคอนแทค
<laughs> ก็บอกบอกบอกต่อฟืนต่อไฟ
ใส่คอนแทค ท่านใดมา
อ่าฝากนางเอกหน่อยหน่อยเด้อพี่น้อง บ่แม่นผู้นี้เด้อค่ะ ผู้นั้นค่ะ <laughs> มาทาน <laughs> เลิศ
อยากค่ะนางเอกน้อยแบบ
<laughs> ฝากนางเอกหน่อย <laughs> ไปยางรออีกก่อนเฮามาเบิ่งน้องพี่ติดถนนใหญ่ไปมาสะดวก อยู่ใกล้บ้านโนนสะแบงค่ะบ้านขามเลียง พี่น้องหลายๆคนก็สิคุ้นเคยดีอยู่ เนี่ย เตรียมความพร้อมแล้ว ยางลัดเลาะป่วนเปลี่ยนมาทางผีแล้วเฮา ยังไปบ่ทันใดนะเวทีก็ได้เพิ่นยังบ่เคลียร์รถออกเพราะว่า เอ่อเพิ่นกำลังติดตั้งระบบเครื่องเสียงระบบไฟอยู่ คืนนี้ขอกำลังใจจากพี่น้องโอ้ขอกำลังใจจากพี่น้องทุกผู้ทุกคนหน่อยนะคะให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยในเด้ออยู่วัดบ้านขามเลียง บ๊ายบาย